ชงโกโก้เย็นกันค่ะทุกคน เบสเดิมค่ะ น้ำตาลหนึ่ง คอฟฟี่เมทสอง นมข้นหวานและนมมัน ก็ปริมาณเดิมค่ะ นมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมมัน สามสิบ มิลลิลิตร ต้องการหวานน้อยให้ลดนมข้นหวานลง ต้องการหวานเพิ่มก็เพิ่มนมข้นหวานขึ้น หลักง่ายๆมีแค่นี้ค่ะ หรือเอาสูตรมาตรฐานก็คือตามปริมาณที่เราแจ้งไปนะคะ นมข้นหวาน ยี่สิบห้า นมมัน สามสิบ มิลลิลิตร หลังจากตวงส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตวงผงโกโก้กันค่ะ โกโก้นี่เป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากเลยนะคะ เขาจะเป็นอะไรที่หนักนะคะ มีความหนักแล้วก็มีความเบานะคะ ตัก ถ้ามือหนักมันก็จะพูนมาก ถ้ามือเบามันก็จะได้น้อยนะคะ เราต้องใช้ความแบบพยายามในการกะสูงมากนะคะ เอาประมาณเท่านี้นะ ดูตามที่ในคลิปนะคะ ช้อนนะคะ หนึ่งช้อน อันนี้ช้อนที่สอง ต้องเป็นช้อนชาแล้วก็เป็นช้อนที่แห้งนะคะ ทุกคนนะ อย่าน้อยไปอย่ามากไปนะคะ กะให้กำลังดีนะคะ ถ้ามากไปมันจะขมนะคะ ถ้าน้อยไปก็จะไม่ได้รสชาติของโกโก้นะคะ สองช้อนประมาณนี้นะคะ พูนเล็กน้อย หลังจากนั้นกดน้ำร้อนลงไปนะคะ น้ำต้องร้อนจริงๆนะคะ สำหรับการชงโกโก้ เพราะว่าผงโกโก้เขาจะละลายละลายยากนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำร้อนจัดเนี่ย เขาก็จะละลายได้แบบสบายๆนะคะ ชงจนกว่าผงโกโก้จะละลายค่ะช้อนช้อนเอาขอบๆด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะติดแก้ว นมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร เติมลงไปค่ะ หลังจากที่โกโก้แล้วก็คอฟฟี่เมทน้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยนมข้นหวาน ชงให้ละลายเช่นกัน ตามด้วยนมมัน ช้อนข้างๆแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบติดแก้ว ถ้าน้ำไม่ร้อนนี่โอ้โห เขาจะไม่ยอมละลายเลยนะคะ ย้ำอีกทีนึงว่าเราต้องดูว่าน้ำเราร้อนไหมนะคะ หลังจากที่ละลายเสร็จทุกอย่างเราก็เติมน้ำธรรมดาลงไปนะคะ ก็คือน้ำดื่มสะอาดที่ไม่ได้ต้มอะค่ะ อุณหภูมิปกตินะคะ เพื่อตัดความร้อนของเครื่องดื่มนะคะ เวลาที่เทลงไปในน้ำแข็ง น้ำแข็งจะได้ไม่ละลายนะคะ ถ้าน้ำร้อนจัดเทลงไปในน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งละลายมันจะเจิ่งนอง แล้วก็ทำให้รสชาติของเครื่องดื่มไม่เข้มข้นนะคะ อ่า เทลงไปแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ สูตรการชงนี้ใส่ได้ทั้งแก้ว สามสิบสอง ออนซ์ ยี่สิบสอง ออนซ์ หรือจะใส่ถุงขายได้เลยนะคะ ราดนมมันซ้ำลงไปอีกหนึ่งรอบ สูตรนี้เป็นสูตรโกโก้เข้มข้นค่ะ รับรองรับประกันความกลมกล่อมนะคะ เสร็จเรียบร้อยโกโก้เย็นของเรา สูตรนี้ขายดีค่ะ